เอาแกว่งแขนแกว่งแขนก่อน ยกขึ้นมาเหมือนกับเราจะดื่มอะไรมือข้างล่าง เหมือนกับจังหวะที่เราจะล้วงกระเป๋าหรืออยู่ประมาณขอบกางเกง ต่อไป กระเยงกระดก กระเยงปลายเท้าขาที่ยืนกระดกปลายเท้า ขาที่เตะมาข้างหน้า ขาที่เตะมาข้างหน้ากระดกปลายเท้าขึ้นมานิดนึง จัดมือจัดแขนขาให้สัมพันธ์กันด้วย
แต่แล้วกูก็ได้ดูเลยนะ
เอาต่อไป กระตุกเข่า ไม่ใช่ยกเข่าสูงนะ ดึงเข่ามานิดนึง จัดแขนด้วย ขาไม่ต้องยกสูง วิโก้ นิดเดียวเลยจากพื้นมานิดเดียว เอาต่อไป ขยงแล้วยกเข่าสูง จัดแขนจัดขาด้วยแขนกับขาจะขึ้นความสัมพันธ์มันจะอยู่ตรงกันข้ามกัน ถ้าเรายกเข่าซ้ายแขนขวาก็ต้องขึ้น ช้าๆไม่ต้องกระโดดไม่ต้องกระโดดก่อนเดี๋ยวค่อยกระโดด ยืนขยงก่อน อย่างอเข่าจังหวะที่ลงอะอย่างงอ เดี๋ยวมันรับน้ำหนักเยอะใช้ข้อเท้าไม่ใช่ย่ำเท้าลีโอ ส้นเท้า อย่างอเข่าเยอะนิดเดียว ใช้ข้อเท้าเป็นการเป็นสปริงในการขึ้น
เดี๋ยว โอ้ยกูมาเร็ว